ครับผม สำหรับวิธีการตัดยอดกระจ้อนก็สำคัญเนาะครับผม ถ้าตัดบ่ถูกลักษณะมันจะเฮ็ดให้ลำต้นเน่าเนาะครับผม สำหรับวิธีตัดที่ถูกต้องนะครับ ครับผม สวัสดีพี่น้องครับผม ตอนนี้ผักจ้อนหวานของเฮาก็ได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะครับ หลังจากที่เอาหุ่นแล้วเนาะครับ ครับผม เอาหุ่นก็เอาอีกเนาะครับ เพราะว่า
เก็บย้อนไปแน่แล้วครับ
ผ่านไปเป็นเดือนหรือเนาะครับ มันก็จะมีหญ้าเกิดขึ้นมา ดินก็จะแข็งเนาะครับ แต่ละอาทิตย์เราต้องสำรวจเบิ่งเนาะครับว่า ดินหญ้ามีบ่ มีเราก็ต้องเอาหุ่นอีกเนาะครับผม พอเอาหุ่นแล้วเราก็เอาปุ๋ยหว่านคือเก่าเนาะครับผมพี่น้อง ปุ๋ยหว่านก่อนจั่งขี้ฝุ่นขี้ไก่ทับเนาะครับ เพราะว่าดินนี่มันเป็นดินที่แก่นเร็ว เราก็ต้องเอาหุ่นทุกอาทิตย์เนาะครับ สำหรับวิธีตัดยอดเนาะครับ ตัดยอดบ่ให้มันเน่าเนาะครับ เราก็ตัดเฉียงๆ ปากฉลามเด้อพี่น้อง ห้ามเด็ดครับ เด็ดนั่นมันจะเน่าเนาะครับ เราตัดแบบแบนคือหน้ากล่องนี่มันก็จะเฮ็ดให้น้ำขังอยู่ยอดเนาะครับ มันจะบ่ไหลผ่า ถ้าเราตัดเฉียงๆ คือปากฉลาม น้ำจะไหลผ่าออก แล้วแผลของเพิ่นก็จะแห้งเร็วเนาะครับ มันก็จะบ่เน่าเนาะครับผม เราก็เอาหุ่นไปนำเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เบิ่งดูแลกันแบบนี้นะครับผม แบบเก่าเนาะครับ ตามที่เฮ็ดคลิปแล้วมาเนาะครับพี่น้อง ตัวใดยาวเราก็ตัดหย่อนออกไปเนาะครับผม อย่าลืมว่าตัดเป็นปากฉลามนะครับ อย่าใช้มือเด็ดนะครับผม มันจะตายเนาะครับพี่น้อง มันช้ำเนาะครับ มันจะตายเร็ว ยอดจะเน่าเนาะครับ ครับผม สำหรับปุ๋ยเราก็เอาปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ เม็ดสีเขียวๆ ฟ้าๆ นะครับพี่น้อง ใส่ ครับ ใส่ก็ใส่ไปตามวางนะครับพี่น้อง อย่าใส่เข้ายอดของกระจ้อนนะครับ จะเฮ็ดให้กระจ้อนเน่าเปื่อยตายได้นะครับ เสาได้นะครับผม ครับผม เราก็จะดูแลแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ ทุกอาทิตย์นะครับ ครับผม สำหรับแปลงนี้เป็นคะน้าหวานก็ดูแลแบบเดียวกันเนาะครับผม พรวนแล้วเราก็เอาปุ๋ยใส่เนาะครับ ขี้ไก่ทับเนาะครับ ตัวนี้ได้อาทิตย์หนึ่งเนาะครับ เราก็มาพรวนดินเนาะครับ พรวนดินใส่ปุ๋ย ใส่ฝุ่นขี้ไก่นะครับพี่น้อง อันนี้หว่านไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะบ่มีซอยอดเนาะครับ มันจะบ่ค้างยอดเพิ่นเนาะครับ เราหว่านได้เลยปุ๋ยเนาะครับ แต่ว่ากระจ้อนนี่หว่านบ่ได้เนาะครับ มันมียอดเนาะครับ มันจะค้างยอดเนาะครับ แต่ยอดยาวเราก็เก็บไปรับประทานได้นะครับผม ครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีตัดจั่งใดมันจะแตกยอดเนาะครับ ตัดต่ำตัดสูงส่ำใดเนาะครับผม ยอดส่ำนี่พอดีตัดเลยครับพี่น้อง ก่อนอื่นเราก็ต้องมาเบิ่งเนาะครับ ว่าเราจะจ่งไว้จักยอดจักตาเนาะครับ วิธีเบิ่งเนาะครับผม ใบล่างสุดนี่คือเราบ่เอาเนาะครับพี่น้อง เราจะนับ เราต้องลิออกเนาะครับ ใบล่างสุดบ่นับเป็นตาเนาะครับผม ตามันจะมีอยู่หนึ่งสองเนาะครับ ขึ้นมาจะเป็น แต่ละใบจะเป็นตาหนึ่งนะครับ จ่งไว้สองสามตาเนาะครับผม สองสามใบเนาะครับพี่น้อง ตัด อย่าลืมว่าตัดนี่ต้องตัดเป็นปากฉลามเนาะครับผม มันจึงจะบ่เน่าเนาะครับ น้ำจะจั่งบ่ค้าง น้ำจึงจะไหลผ่านเนาะครับ มันจะบ่ซึมเข้าไปในลำต้นเนาะครับ ถ้าเราตัดตรงๆ เนาะครับ น้ำจะไหลเข้าไปเนาะครับ น้ำค้าง น้ำเฮาหดหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ตัดแบบนี้บ่ถูกต้องเนาะครับผม นี่จะเฮ็ดให้เน่าได้เนาะครับ นี่ครับ ตัดแบบนี้มันจะเน่าทั้งในเนาะครับ ลำต้นจะเน่าเนาะครับ เนาะครับผม ให้ตัดเฉียงๆ พี่น้อง ตัดเป็นปากฉลามเนาะครับ นี่ครับผม อย่าลืมตัดเป็นปากฉลาม แล้วก็จ่งใบไว้จักสามสี่ใบนะครับพี่น้อง แต่ละใบจะเป็นตาของเขาเนาะครับผม มันจะแตกกอใหญ่เนาะครับ ครับผม สำหรับวิธีตัดให้แตกกอนะครับผม
ครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ บ่เข้าใจหยังก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับ ถามกันได้ สอบถามกันได้นะครับผม สำหรับบ่าวจอยเกษตรครัวอีสาน คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะครับผม อยู่ดีมีแฮงเนาะครับ หวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการนะครับพี่น้อง โชคดีทุกท่านครับผม สวัสดี